ไงครับมันไหมครับมันไหมครับ ยังไงครับมันไหมครับชนะแล้ว
ทุกคนเลย
แชมป์นะแชมป์นะ
ได้ชิงแชมป์ด้วยนะ
อะไรนะ
ได้ชิงเฉย
ได้ชิงนะสุดยอดอ่ะฝีมืออ่ะพี่ ฝีมืออ่ะ
ไม่พี่จะถ่ายไหม ผมถาม
สุดยอดครับพี่ สุดยอดครับ สุดยอดครับพี่สุดยอดครับ ไข่เป้อะ
ยอดครับผมเด็ก เด็กอะไรวะเจเนอเรลเบครับเจเนอเรลเบ
วันนี้เก็บมาพี่หนึ่งโอ้โหสุดยอดเลยพี่
โอ้ยหนึ่งเหนื่อยที่สุดในทีมอ่ะเหนื่อยที่สุดในทีมอ่ะถือน้ำเหนื่อยมากอ่ะ เฮ้ยเดินไหวปะเดินไหวปะ
พอทนครับ
เอาทนนะครับ
ให้สองแผ่นเนี่ย
เอาเปรย์ไหมครับเปรย์
พอเป็นโรงพยาบาล
ออกซิเจนไหมออกซิเจนไหม สุดยอดสุดยอด rebound สุดยอดมาก พี่เจดครับ
ไม่ไหวเสีย rebound หมดทุกเม็ดเลย
หายไปหมดตัว rebound เนี่ย
ถ้าแพ้ rebound จบแล้ว
ยอดมาก ยอดสุดยอด
วันที่9ไม่มีคนมา ที่9เยอะไม่อยู่ ไปใส่
สัมมนา
ของพี่อ่ะ ไปใส่กว่าสองเลย
โจ้ โจ้หน่วยครับ หน่วยครับ ยอดพี่
อยู่คนเดียวดิคนเดียวใช่ไหม
ออกซิเจนไหมครับออกซิเจนไหมครับ
มาได้ป่ะ9น่าจะมาได้
พี่ตุ๊ก
เป็นไงบ้างครับพี่ตั้มเป็นไงบ้างครับ ได้เข้าชิงแล้วดีใจไหม
ชิงแล้ว
ดีใจไหมครับ
ไม่ดีใจเลยเพราะว่านักกีฬาไม่อยู่ค่ะ
จริงเหรอเหลือกี่คนนะเหลือกี่คนนะ
ไม่รู้ถึง5คนหรือเปล่า
ไม่มีเปลี่ยน
จิ๋วต้องเลือกของวันที่9
ไม่ไม่ถามวันที่9หรอวัน8 9ถอนไม่หมด
ไปจ้างสตาฟไปดิ แค่รื้อของแล้วไม่ได้ดูเองเหรอวะ
อะไรอ่ะว่าค่าตัวเป็นแฟนคลับได้หรอ
เจอกันนัดชิงครับแน่นอน